สภาพคล่องของ DW ยินดีต้อนรับกลับสู่มุมความรู้จาก DW Hero ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่มักเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือสภาพคล่องของ DW สภาพคล่องหมายถึงความสามารถในการที่คุณจะซื้อหรือขายหลักทรัพย์โดยไม่มีผลกระทบต่อราคา หุ้นที่มีสภาพคล่องสูงจะมีวอลลุ่มซื้อขายสูงในแต่ละวัน ดังนั้นนักลงทุนจะสามารถซื้อหรือขายได้รวดเร็วโดยไม่มีผลกระทบต่อความผันผวนของราคาหุ้น อย่างไรก็ตาม การพิจารณาสภาพคล่องของ DW นั้นต่างออกไป ไม่ใช่เพียงการพิจารณาวอลลุ่มซื้อขายเท่านั้น ในความเป็นจริง DW บางรุ่นอาจจะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ แต่ก็ยังเป็นรุ่นที่มีสภาพคล่องสูง อยากรู้ไหมว่าเป็นไปได้อย่างไร DW แต่ละรุ่นจะมีผู้ดูแลสภาพคล่อง ซึ่งทำหน้าที่ในการวาง bid และ offer ของ DW ในแต่ละช่วงราคา ซึ่ง bid และ offer เหล่านี้หมายถึง DW รุ่นนั้นจะมีสภาพคล่องเสมอสำหรับนักลงทุนที่ต้องการซื้อหรือขาย สภาพคล่องของ DW พิจารณาจากปัจจัยสองประการ คือ สภาพคล่องของหุ้นอ้างอิง และคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่อง หากหุ้นอ้างอิงมีสภาพคล่องสูง ผู้ดูแลสภาพคล่องจะสามารถวาง bid และ offer ของ DW ในปริมาณสูงได้เช่นกัน ซึ่งช่วยให้ DW มีสภาพคล่องสูงตามไปด้วย แต่ก็ขึ้นกับคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่องด้วย ผู้ดูแลสภาพคล่องส่วนใหญ่จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการวาง bid และ offer ซึ่งระบบดูแลสภาพคล่องที่ดีจะสามารถสร้างสภาพคล่องได้ใน DW ได้ดีกว่า วิธีง่ายๆที่จะพิจารณาว่าผู้ดูแลสภาพคล่องสร้างสภาพคล่องได้ดีกว่า คือการเปรียบเทียบปริมาณ bid และ offer ของ DW บนหลักทรัพย์อ้างอิงเดียวกัน ทั้งนี้ DW ที่มีปริมาณ bid offer หนาแน่น ส่วนใหญ่จะเป็น DW ที่มีสภาพคล่องสูงปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการพิจารณาสภาพคล่อง ได้แก่ ความเร็วของระบบดูแลสภาพคล่องในการเปลี่ยนแปลงราคา DW เมื่อราคาหุ้นอ้างอิงเปลี่ยนแปลงไป ระบบที่มีประสิทธิภาพจะเปลี่ยนแปลงราคาอย่างรวดเร็ว ช่วยให้นักลงทุนได้ประโยชน์จากโอกาสในการเข้าซื้อขาย หากระบบมีความล่าช้า คุณอาจจะพลาดโอกาสได้ราคาที่ดีที่สุดไป นักลงทุนสามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของราคา DW ได้จากตารางราคา โดยตารางราคาจะแสดงให้เห็นถึง bid และ offer ของ DW ในแต่ละช่วงราคาของหุ้นอ้างอิง นักลงทุนสามารถเปิดดูตารางราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม คิว warrants ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดังนั้นในการเลือก DW ที่เหมาะสมกับการลงทุนของคุณ อย่าเลือก DW เพียงดูจากวอลลุ่มซื้อขายในตลาด พิจารณาขั้นตอนการเลือก DW ได้จากวิดีโอ สาม และอย่าลืมว่าจะต้องพิจารณาคุณภาพของผู้ดูแลสภาพคล่องด้วย ปริมาณ bid และ offer จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า DW รุ่นไหนที่มีสภาพคล่องสูง